สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบ กับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มา ตามต่อเร่งด่วนให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ เป็นแนวทางเลขพ่อเสริฐเด้อครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่น ว่างตัวเลข เด่นไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมคลิปแรก ครับแล้วพ่อก็นัดวันที่สิบครับผม แต่ว่ามี พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า พ่อเพิ่นกะ ย่านพี่น้อง เอฟ ซี หาหยิบจับลอตเตอรี่บ่ทันครับพี่น้องเนาะกลัวจะมีปัญหากันเลย จัดให้ก่อนเลยครับผมครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องสูตรพอกำลังเดินดีครับผม งวดนี้ก็ บ่แน่สามตัวแตกเช่นเคยครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของพ่อเสริฐงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขจับคู่ ของพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมครับผมครับสวัสดีเช่นกันครับ
ครับ ครับพ่อก็มีการเปลี่ยนแปลงมือจักหน่อยนะพ่อเนาะเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะ หาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันครับผม
ครับครับผมครับ
แม่นอยู่ครับพ่อ ปล่อยให้ก่อนเลยครับผม
อืมโอเคโอเค
ครับ
ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยเลย
ครับผมสโลแกนพอ เอา
อ่า วันที่สิบหกพฤษภาสองห้าหกหก
ครับผม
วิ่งเด่นห้า
วิ่งเด่นห้า
รองหก
รองหก
กันหนึ่ง
กันหนึ่งครับผม
อ่า วิ่ง บนห้ากับหก
วิ่งบนห้ากับหกครับ
วิ่งล่างศูนย์กับเจ็ด
วิ่งล่างศูนย์กับเจ็ด
อ่าชุดวิ่นนี่เฮาเจ้าอยู่บ่
ชุดวิ่นเอาครับพ่อ ตัวพระเอกเลยครับผม
อ่าชุดชุดวิ่นชุดวิ่นชุดวิ่นเป็นหาตัวเดียวตัว เอฟ ซี ขอมาสี่ตัวอยู่แต่ว่าแต่ว่าสิว่าจะหาตัว
ครับผม
วิ่นบนวิ่นล่างไหม
เอาเลยครับพ่อวิ่นบนวิ่นล่างครับผม
อ่าชุดวินบนวิ่นบนนี่มีห้าหกหนึ่งสองสาม
ห้าหก หนึ่งสองสาม
อ่าวิ่นล่าง เจ็ดศูนย์แปดเก้าหนึ่ง
เจ็ดศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับ เป็นอันชุดวิ่นที่ว่าพอให้เก้าศูนย์หนึ่งห้าป่ะครับผม
แมนแมนแมน แมน
อืมครับ
คล้ายๆกันแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไอไอเพิ่มตัวเลขขึ้นมาตัวหนึ่งซื่อ
ครับ เพิ่มตัวเลขขึ้นมาตัวหนึ่งครับ
ๆอ่าอ่า
เป็นหาตัว
อ่า
ครับผม
อ่า ชุดจับคู่นี่พ่อเสือจะให้ไป จะให้ไปไอ้ ล่างหกหางบนหกหางเด้อจังมันจะค่อยตัดกัน
ครับผม
อ่าชุด ชุดจับคู่บน
จับคู่บนครับผม
หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
กลับความนะพอเนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
แมน
ครับผม
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ห้าสองหกสอง
ห้าสองหกสอง
อ่าชุดอันนี้ชุดบน
ครับ
อ่าชุดล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่าชุดล่าง
ครับผม
ที่นี่ชุดชุดสามตัว
สามตัวบน
สามตัวนี่ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองห้าหก
สองห้าหก
อ่าฟันไปอยู่ที่หกหนึ่งห้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ หนึ่งมาอีกแล้วบ้องครับพี่น้อง <laughs> ครับ
บัดบัดที่นี่ไอ้พ่อเสือที่ให้ชุดนี้ไป ชุดนี้อ่าบ่ได้ปล่อยว่าเป็นบนเป็นล่างแต่ว่า ถ้าถ้ามันบอกตัวตรงอ่ะมันจะขึ้นลงแค่แต้มเดียวบอก เอฟ ซี เลยว่าขึ้นลงแต้มเดียว ที่พ่อเสือที่ปล่อยไปเนี่ยสิบหางนี่ บ่ได้ระบุบนระบุล่างแต่ว่าสิขึ้นลงแค่แต้มเดียว
ครับ
ถ้าบอกตัวตรงคือขึ้นลงแต้มเดียวให้ให้ไปทางเลือกของ เอฟ ซี สิหรอก
โอ้มีพิเศษบ่ครับผม
แม่นเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกคือคือชุดนั้นเข้าหายไปแล้ว
ครับ ชุดสำรอง
ตัวตัวนี้ตัวนี้บอกง่ายก็คือซ้ำล็อกกันแล้วนะตัวนี้ซ้ำล็อกกันละ
โอ้ ชุดล็อก ชุดล็อกบนล่าง อ๋อครับผม
อ่าอ่า หกสองห้าสาม
หกสองห้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
แปดศูนย์หกศูนย์
แปดศูนย์หกศูนย์
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
สี่สองเจ็ดศูนย์
สี่สองเจ็ดศูนย์
อ่าฟันธงไปอยู่ที่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
หกสองห้าสาม
หกสองห้าสาม
อ่ามีอยู่แค่นี้ละอ่าบ่ออกตัวตรงก็คือขึ้นลงแต้มหนึ่งบอกเอฟซีว่าตั้ง
ครับ ให้เอาไปพิจารณาเบิ้งควบคู่ครับผม
แม่นแม่นพิจารณาตัวเนี่ยพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เอาไปเปรียบเทียบซะลงงวดหน้าที่ต่อไปอีกเอาไปเปรียบเทียบเอาชุดนี้ไปเป็นตัวเปรียบเทียบไว้ว่า มันแม่นคือบ่เกิดบ่บ่ว่าชุดนี้ตัวตรงขึ้นลงแต้มหนึ่ง
เป็นข้อมูล ครับผม ครับผม อืม ครับ
ทางเลือกเป็นทางเลือกคือบางที่ เอฟ ซี เพิ่นอาจจะได้ตัวอื่นมาทางอื่นบัดนี้มันมันตรงกับในล็อกนี้เขาเจ้าจัดเลยเพราะว่าล็อกนี้มัน คือคือที่ผมไอ้พ่อเสือบอกไอ้ก็ไม่เชื่องวดก่อนที่ว่าอยากเอาล็อกให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่นล่ะที่ว่ามันบ่รู้ตัวไหน
อ๋อ ครับผม
อ่า
ตัวตัวตัวเน้นท่านได้เน้นบ่พ่อสองตัวนี่
สองตัวนี่ก็ ก็ก็เน้นให้นี่เด้ไอ้ไอ้ชุดชุดบนนี่ก็ไอ้อยู่ที่เลขสามตัวนั่นน่ะ
ครับ หนึ่งห้า
หนึ่งห้ากับหกหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งห้ากับหกหนึ่งครับผม
อ่าตัวนั่นแหละถ้าถ้ามันจะเพี้ยนก็คือห้าสองสองก็มีแค่หกประตูก็ ก็ก็บ่น่าจะนั่นดอก
ครับผม
บางทีมันอาจจะกอดข้อกันมาน่ะเลขเลขชุดนี้นะ
อืม ห้าหกหนึ่งนี่นะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ครับผมเรียกเด่นกอดข้อกันเด้อครับพี่น้องระวังให้ดี
มันมีโอกาสกอดข้อพอเด็กพอเสือมันเป็นสันอยู่ตลอดนะ
ครับผม
ลังเทียมมันกอดท้าลังเทียมมันกอดเด่นๆรถ
ครับบ่กอดสองกับกอดสามเด้พ่อ
แม่นเพราะว่า ไอ้ตาม ปกติน่ะมัน บางทีมาทั้งสามเลยสินะบางทีมันก็มามาสอง
โอ้มาสามก็
หน่อยนักหน่อยหน่อยนักที่ว่าสิมาหนึ่งน่ะ
คัก ครับผม
มันเป็นหน่อยนัก
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ จัดให้ เม็ด อ่า เน้นๆเลยครับผม
อืม
ครับ แต่คือเก่าครับพี่น้อง
ไอ้ที่มันจริงมันคือว่าไอ้ อ่าเด่นเด่นบนก็คือหากับหกกันแหละ
ครับผม
อ่าเด่นล่างก็คือศูนย์กับเจ็ดนั่นละ
ครับ
แต่พอเสือมีความมั่นใจว่าถ้าถ้าศูนย์มาน่ะ ศูนย์จะมาหลักหน่วย
อืม ครับผม ศูนย์
ศูนย์มาศูนย์จะมาหลักหน่วยคืองวดเมื่อกี้พ่อเสือบอกว่าถ้าเก้ามาเก้ามาหลักหน่วยกับแบบเดียวกันเลยแต่ว่าแต่ว่างวดนี้เนี่ยศูนย์มันมาล่าง
ครับ ศูนย์จะไปหลักหน่วยครับผม เน้นศูนย์หลักหน่วย
แต่ว่า หาหากับหกเนี่ยหากับหกอะถ้ามามาหลักสิบ
ครับผม
อืม
เน้นหลักสิบห้ากับหก
แต่ว่ากับแต่ว่ากับบ่แน่เนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่มันหลุดรอดออกมาที่ว่าสองห้าหกก็เห็นบ่เลขตัวเก่าน่ะ
ครับผม
<laughs> แต่บ่ได้เน้นหรอกบ่ทันเน้นหรอกว่ารอดรอดคงท้ายนำเพราะว่าบ่เทียมันพลิกโผเพราะว่าพอเสือที่มีไอ้ที่เด็ดไข่
สอง
เอฟ ซี อยู่คือ อ่าพอเสือออกรถไม่จะได้ป้ายทะเบียนน่าจะเป็นมือสองมือนี่แหละ
โอ้
เออ
ครับผม <laughs> ที่เด็ด อันออกรถอันอะไรพ่อนี่
มอไซค์มอไซค์ไปเฮ็ดงาน
ครับผม
พอจะให้ป้ายทะเบียนมือมือนี่แหละมันน่าจะมันน่าจะสัมพันธ์กันอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังไงนั่นกำลังเดิน
ครับแมนอยู่พ่อจังได้ได้ได้มา ลงในเด้อพ่อ
ครับครับครับ
ครับ
สิลงทั้งทานไปทั้งเล่ากันละ
เพื่อมันสัมพันธ์ ครับผม เทียบไปออกทั้งไทยทั้งลาว ครับ เอา
ผมจะให้จะให้ เอฟ ซี จับตาไปที่ที่นี่แหละที่ไอ้ศูนย์หกหนึ่งห้าหกหนึ่งนี่แหละไอ้จับตาไปตรงนี้แหละเลขงวดนี่นะ
ครับผม ครับศูนย์หกหนึ่งห้าหกหนึ่ง
ล่างล่างนี่ถ้าว่าเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะคิดไว้ไม่แค่นี้นะคิดว่า
ครับผมจังใดก็ต้องแตกบ่บนกับล่างเนาะพ่อเนาะ
เมื่อ แม่นแม่นแม่น
เผื่อสามตัวคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นแม่นมีโอกาสมีโอกาส
เอา ครับ จังใดกลับมา ล่อให้พออ่า มีเลขเด็ดให้อีกได้อครับผมเพราะว่าจะเป็นเลขทะเบียนกับโค้งสุดท้ายพอครับผม
แม่นแม่นโค้งจะมีโอกาสมีโอกาสพวกเพราะส่วนมากเรา
ครับ
เอฟ ซี จะได้เงินโค้งไทยนะทุกมือทุกงวดเลย
ครับ
ตั้งสังเกตด้วยดิ
มาย้ำเลยนะพ่อเนาะ
แม่นมาร่ำไก่ทำชุ่มเก้านี่นะถ้าจะเป็นตัวไหนเท่านั้น
ครับ ครับผม เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อเสริฐซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผมครับผมให้ที่โชคหมานทุกผู้ทุกคนสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐ
ครับ ครับ ครับพ่อ
มีความสุขตามสโลแกนพ่อเสริฐนั่นละ
ครับ ครับผม ขอให้เป็นดังสโลแกนพ่อเสริฐเด้อครับผม ให้พี่น้องเอฟ
ผมครับผม
ซี หายจนสุขูสุขคน ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมได้มาแล้วเด้อครับผมเลขจับคู่ที่พี่น้องรอคอยครับสามตัวสองตัวพ่อเสริฐบนราง แถมเลขชุดวินครับพี่น้อง งวดว่าหันเพิ่นให้เลขชุดวิน เก้าศูนย์หนึ่งห้านี่นะครับผมครับเขา ทั้งสามตัวเลยครับผมเลขวินเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นก็จัดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะขึ้นให้เด้อครับผม ครับขอให้ได้โชว์ได้ลาน้ำกันงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกสิบหกกับแนวทางที่ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้นำเสนอแล้วครับผมคลิปนี้เป็นของพ่อเสริฐจังได้กับพี่น้อง เอฟ ซี กับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ โชคดีครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ